ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ งวดวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 40 40 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 96 96 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 396 396 รางวัลเลข 5 ตัวล่าง เลขที่ออก 64440 64440 รางวัลเลข 5 ตัวบน เลขที่ออก 84396 84396 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอยปกติ งวดวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจกดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ครับ กับหวยฮานอย VIP 19:30 น. นะครับ กลับมาติดตามรับชมกันได้ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ